เลยมาสู้หนาวสู้ได้ไหม สู้หนาวมันสู้หนาวได้สู้ได้ไหม โอ้ย กรุงเทพมันไม่เคยมีหนาวดีละบ้านนี้เราดูที่หนาวอ่ะ ทองคำที่มอบเข้าคลังหลวง แล้ว เป็นจำนวน 11,637 กิโลครึ่งนะ ที่ว่าที่ทองคำที่มอบเข้าคลังหลวงแล้ว ในการช่วยชาติคราวนี้นะ หลังจากมอบแล้วได้ทองคำประเภทน้ำไหลซึม อีกมาถึงวันที่ 4 มกราคมเมื่อวานนี้ ได้ 26 กิโล 17 สตางค์อีก เพิ่มจาก 11,637 กิโลเข้าไป กับ 26 กิโลนี่จะได้เท่าไหร่ไม่รู้แล้ว นี่บอกไว้แล้ว รวมทองคำทั้งหมดที่มอบแล้วและยังไม่ได้มอบ เป็น 11,663 กิโล 33 บาท 6 สตางค์ นี่ เราได้เข้าทองคำแล้วเข้าคลังหลวงนะ ได้11,663 กิโล แล้วของเล่นอะไรทองคำ เข้าคลังหลวงตั้งหมื่นกิโลเนี่ย 11,663 กิโล 33 บาท 6 สตางค์ 40ได้เข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้วนะ แต่เยอะอยู่ ในการช่วยชาติคราวนี้ ได้ทองคำเป็นหมื่นกิโล หาได้ที่ไหนวะ สำหรับดอลลาร์ล้วน ที่ได้มอบ ดอลลาร์มอบเข้าคลังหลวง
10,214,600 ดอลลาร์ครับ
10 ล้าน
1,214,600 ดอลลาร์ครับ
เนี่ย สำหรับดอลลาร์เข้าคลังหลวงส่วนทองคำได้ 11,663 กิโล 33 บาท 6 สตางค์เข้าคลังหลวงเรียบร้อยแล้ว ดอลลาร์
10,214,600 ครับ
ดอลลาร์10,200,000
นี่เขาชื่อเลวัต รัตดาพรนามสกุลถาวรพร้อมครอบครัวถวายหลวงตา 5,000 บาทก็ชื่อเลวัต
ไหน
กับรัตดาพรนามสกุลถาวร ถวายหลวงตา 5,000 บาท วันนี้ สนิทกับอำนวยที่ขอนแก่นนะครับถวายหลวงตา1,000 บาท สนิทกับอำนวยครับจังหวัดขอนแก่นที่เคยถวาย
เขาถวายทุกเช้าทุกเช้านะ
1,000 บาท
หลวงตาทุกได้รับทุกเช้าทุกเช้านะอำนวยกับใคร
สนิทกับอำนวยครับสนิทครับ
ท่านนี้กับอำนวยขอนแก่น
ครับ นี่ก็ให้แม่เขาด้วยแม่เขาชื่อแม่หนู เขาถวายให้แม่เขาด้วยเขาชื่อแม่หนู 1,000 บาทแม่ของสนิท
หลวงตาเจ้าค่ะ กราบบูชาพระเมตตาธรรมล้นพ้นประมาณเจ้าค่ะ ด้วยทองคำ20 บาทเช็คเงินสด100,000เจ้าค่ะ
เท่าไรล่ะเท่าไร
วันนิพาฤทธิ์มหา
20 บาทเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
อ๋อ20 บาท
แล้วเงินเช็คอีก100,000เจ้าค่ะ วันเกิดเขาเจ้าค่ะ
เอาว่ากันเฮ้ย
วางที่วางที่วาง
ว่ากัน
เนี่ยแหละวาง
เราพอใจมาก
พอใจ
กลับไปนี่ไปเกิดอีกนะ กลับไปนี่ไปเกิดอีกเอามาอีก ไปเกิดวันจะค่ำนะวันนี้นะ
อ้าวไปหามา
ฟังที่ใครฟังได้ยังไงบอกว่าให้ไปเกิดวันยังค่ำ คนเกิดมาแต่ละคนแทบเป็นแทบตาย
คนเนี่ย วันนี้พาลิมาหา
อายุไม่ถึง100ตาย นี่ฮะไปเกิดวันยังค่ำ
นางวันนิพาฤทธิ์มหา
มันก็มีเรื่องเกินไป
นายสนองนายอุบลนาย นะครับหลวงตาผมลูกเขยพ่อตาอัดบ้านคำปิ้ง
ว่าอะไร
เขา
ลูกชายส่งเงินมาทำบุญ
ดังๆ ดังๆเลยดังๆพูดดังๆเลย
ครับ เนี่ยตามนี้120,000 112,000
112,000 บาทครับ
ครับ
คือ
ลูก
เขาถวาย
นางวันนิพาลิศมหา นางสุนาลีฤทธมหา นายสนองฤทธมหาและก็นายอุบล
ฤทธิ์มหา
ฤทธมหาทั้งหมด 112,000 บาท นี่ครับ
มาจากประเทศเดนมาร์กครับ
เขา ว่าส่งมาจากประเทศเดนมาร์กลูกหลานเขา
ลูกชายผมครับลูกเขยพออันนะ
ไม่ได้ แล้วมีลูกหลานกี่คนล่ะ ใช่ส่งไปเดินบาใครหลายๆคนเลย มันก็ต้องอย่างนั้นที่ ส่งไปเดินบาทั้งหมด ฟาดไปหมดทั้งเมืองไทยเลยดีว่าไปเดินบาโกยเงินมาเลยเมืองไทยมันจนตอกสบู่แล้วเกินไม่มีเงิน
ครับ ครับ
ใช่ไหมพูดคนฟังไปได้แล้วก็เราพูดได้สบาย
นะครับ
พอใจ
วันนี้มาเบิกเงิน
ฮะ
เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม
อะไร
มาเบิกเงินหลวงตา
ไหนว่าอะไร
เรือนจำจังหวัดมหาสารคามเขาสร้าง ที่หลวงตาอนุวัตไปเขาสร้างเรียบร้อยแล้ว
เมื่อ
เรือนจำจังหวัดมหาสารคาม ตอนนี้จะมาขอเบิกเงิน 208,000 บาท
อะไรพูดให้ฟังชัดเจนก่อนตั้งต้นว่าไง
ตั้งต้นก็เรือนจำจังหวัดมหาสารคามที่หลวงตาอนุมัติให้สร้างเรือนอเนกประสงค์
อาคาร
เขาสร้างแล้ว ทีนี้เขา
สร้างร้อยมหาสารคาม
ตอนนี้เขาจะมาเบิกเงิน ที่ใช้จ่ายไปแล้ว 208,000 บาท
ใช่
ครับเฉพาะค่าวัสดุครับ
นี่ ค่าวัสดุค่าแรงงานเขาใช้นักโทษทำนี่ครับ
ครับที่
เพราะว่าหลวงตาอนุมัติไป ตั้งนานแล้วเหมือนกันนี่อาจารย์ลบ ผ่านอาจารย์ลบมาเรียบร้อยแล้ว
คือเราไม่เรื่อง เราไม่เรื่องอะไรพูดทุกวันอยู่ พอสับปั๊บหายเงียบหายเงียบจำไม่ได้นะมาว่า เรือ
อาจารย์ได้เมตตาให้สร้างไปเรียบร้อยแล้ว โดยใช้แรงงานของนักโทษครับ แล้วก็มาเบิกค่า
สร้างอะไร
ค่าวัสดุ
เงินสร้างอะไรก็ถามสร้างเลย
เป็นอาคารปฏิบัติธรรมอาคารอเนก
เรือน อาคารปฏิบัติธรรม อาคารอเนกประสงค์
ที่ไหนอ่ะ
ที่ เรือนจำมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
เรือนจำ
ครับผม
ครับ
มหาสารคาม
ครับผม ครับ เดี๋ยวเอาเงินทางนี้จ่ายให้ไปเลย200,000 กว่า เอาเงินทางนี้จ่ายให้ไปเลย
เอาเงินสดจ่ายไปเลย
เงินสดจ่ายครับผม
ใช่
ครับ
ใช่ ใช่เลย ออกมาขบวนออกว่า ออกว่า ไม่มีนะ มาขนาดไหนออกว่า ใช่ เป็นประโยชน์แก่โลก ข้างในยังตกข้างอยู่เยอะนะเดี๋ยวนี้ ที่สองตัวอยู่ตรงนี้
208,000 บาท
ก็ สร้างอะไร
สร้างเรือนอเนกประสงค์เกี่ยวกับเรือนปฏิบัติธรรมของเรือนจำจังหวัดมหาสารคามครับ
หลวงตาเจ้าค่ะ วันนี้คล้ายวันเกิดค่ะ ตีเช็คให้ทำบุญให้หลวงตา10,000 บาทเป็นเงินสด5,000กระทองคำ1 บาทค่ะ
พอใจพอใจ
เอาพดไปให้หลวงตา
พอใจ
หยิบ มันเกิดด้วยกันเอาถุงมือถึงมือหยิบมาเป็นมือ
ว่า
กราบลงกราบ
ว่า พอใจกับหลานนะ
เก่งมาก
แต่โตขึ้นแล้ว จะไปที่ไหนแต่โตขึ้นแล้ว ตัวข้าว ลง12 ตลอดลง12เช้าวันพอๆกัน เวลาหนาวนี้ จะมาจากกันที่ อยู่ในภูเขา เราได้ในภูเขา คือนอนไม่ได้เลยนะตลอดรุ่งควรไม่หลับ นั่งภาวนา ถ้าเรานั่งภาวนาจิตเข้าข้างใน เข้าข้างในหายหมดเลยเรียบเลย พอออกมาจะนอนให้หลับหนาว ลุกใหญ่เลยเราไม่หลับที่ไม่หลับนั่งอีกอย่างนั้นละ แล้วตกลงก็คือมีแต่นั่ง นั่งระงับหนาวเวลาเราภาวนาจิตเข้าข้างในไม่หนาวนะหายเงียบเลย หายจริงๆเลย เหมือนไม่มีหน้าหนาวนะ นี่อำนาจของจิตพอเข้าข้างในนะ ไม่หนาวเลยเงียบ พอออกมา หนาวคึบเข้ามาแล้ว ก็จะนอนให้หลับไม่หลับ คือกำลังของความหนาวมันรุนแรงยิ่งกว่า กำลังที่จะให้หลับนะ ไม่หลับตลอดรุ่งเลย นั่งโอ้พีนะ แต่ก็ไม่เคยเป็นกังวลนะ ผ่านกันไปธรรมดาธรรมดาไม่มีอารมณ์ ง่ายแตกหมดเลยเดี๋ยวนี้แตกหมด นะ ตกกะ หมดเลย คือนอนไม่หลับก็คือไม่หลับตลอดรุ่งเลยต้องอาศัยนั่ง ถ้านั่งแล้วครับ เวลานั่งแล้วครับจนหายเงียบหมดเลยนะเวลานั่ง พอจิตถอนออกมาเรื่องเราเอาแล้ว นอนให้หลับไม่หลับ แต่มันก็ผิดกันตรงที่ว่า เราไม่มีผ้าห่ม ให้จีวร กับสังฆาติผ้าห่มเท่านั้นเองให้เท่านั้น เราไม่เคยเอาผ้าห่มติดตัว ถ้าจะอยู่ ในวัดก็ อยู่ในวัดก็ไม่ห่มผ้าห่มหนาวไม่เอานะ ที่ ผ้าสังฆาติจะเพียงให้เท่านั้น นี่นะเข้าใจไหมล่ะบังคับ การภาวนาบังคับกิเลส ซัดกันอยู่ขนาดนั้นจนพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านคงจะสงสารบ้างละท่านเลยเอาผ้าห่มของท่านมาละ ถ้าเอาผ้าห่มไปแล้ว มันก็ไม่อดอยู่ในวัดของเราไม่เอาเฉยถ้าเราผ้าห่มของท่านท่านห่มอยู่ทุกวันนะให้บังสุกุลให้เรา ขึ้นไปกุฏิของเรามันสูงแค่นี้สูงแค่นี้เดินไปเห็น ผ้าบังสุกุลผ้าห่ม เอ๊ะใครวะบังสุกุลแล้วเลยขึ้นไปดู ไปเห็นโอ้ยท่านวางไว้ เป็นคติทุกอย่างนะพ่อแม่ครูอาจารย์ ดอกไม้ มีดอกไม้มีเทียนนะท่านเป็นเด็กไว้บนนี้เลย แล้วเอาอะไรผ่านไว้ ไปเห็นโอ้ยนี่มันผ้าห่มพ่อแม่ครูอาจารย์นี่ก็เราพับเราเก็บอยู่ทุกวันนี่จะว่าไง ถ้าเอาผ้าห่มไว้ก็กลัวเราจะไม่เอา เพราะ เราไม่ใช้ผ้าห่มเลยว่าไม่เอา อยู่ไหนก็ไม่เอาผ้าห่มเอาเท่านี้เอง อย่างนั้นเห็นไหมดัดสันดานการภาวนาของเล่นเมื่อไหร่ ก็จะได้ทำมาสอนพี่น้องทั้งหลายนี่แทบเป็นแทบตายจริงๆนะยังเป็นนิสัยอย่างนี้ด้วยเด็ดขาดทุกอย่างเลย ว่าไม่เอาเลยอย่างนั้นแหละ ที่ดูอยู่ ที่ไหนไม่เอาผ้าห่มมีเท่านี้พอแล้วก็ทั้งพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านเมตตาท่านสงสารเรื่องผ้าห่มของท่านถ้าเอาผ้าห่มไปก็กลัวเราจะไม่เอา ท่านเอาผ้าห่มของท่านว่าพับเรียบร้อยแล้วว่า เราก็ห่ม จะว่าไงจอมปราดกับจอมโง่เขาใจไหมล่ะจอมปราดเมตตาว่าจอมโง่จะปฏิบัติตัวยังไงฮะ ห่ม แต่ออกจากนั้นแล้วไปเลยหาย อย่างนั้นนะ คือนี่แหละวิธีการดัดตัวเองดัดอย่างนั้นนะ ไม่มีความสะดวกสบายนะการภาวนา ไม่ได้มีความสะดวกสบายตลอดกลางคืนนอน ไม่หลับตลอดลูกนั่งภาวนา ตอนเช้าเราเอาละทีนี้กลางวันเนี่ยเดินจงกรมให้มากเพราะกลางคืนมัน ออกไม่ได้ มันหนาวมากอยู่ในภูเขา แต่ก็ไม่เคยเอาผ้าห่มติดตัวไปอยู่ในวัดก็ไม่มีผ้าห่มไม่เอา นี่แหละจัดสนานเจ้าของฟังที่ท่านทั้งหลายฟัง ให้ธรรมเทศสอนพี่น้องทั้งหลายแล้วเป็นรอดตายว่าแล้วก็นิสัยอันนี้เป็นนิสัยที่เด็ดขาดไปด้วยนะ ไม่ใช่ธรรมดาว่าอะไรเป็นอะไรเลยทีเดียวขาดสะบั้นไปเลย สัตว์เจ้าของก็ดันแบบเดียวกันว่าเอานะเท่านั้นพอ แค่อย่างว่านั่งตลอดลูกเอานะว่านี่เท่านั้นพอตลอดลูกพาเลย จะลุกก็ลุกไปไหนไม่ได้นะปวดขี้ขี้เลยปวดเยี่ยวเยี่ยวเลยตอนเช้าลุกขึ้นจึงจะมาซักเองไม่มีข้อแม้ ยกเป็นข้อแม้ไว้ตั้งแต่ เราอยู่กับครูบาอาจารย์เวลาเหตุเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา เป็นครูบาอาจารย์หรือพระเณรในวัดนี่เราจะลุกไปช่วยเหตุการณ์นั้น ถ้านอกจากนั้นแล้ว สำหรับเราเองไม่มีข้อแม้ เด็ดขาดทุกอย่าง ไม่มีจริงๆ นี่ละการดัดเจ้าของดัดอย่างนั้นเราดัดเราบ้าละ บางที นอน ตื่นนอนได้เหมือนแม่เนื้อตื่นได้พระ ดีดผึ่งเลยจ้ะ ผึ่งเลย มันเคยตั้งแต่วันไปเข้านาค เวลาจะไปเข้านาคแม่มานาคปั๊บ แล้วแม่จะบอกนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง หน้าที่การของลูกแม่ไม่มีที่ต้องติว่าไงนะแต่การนอนนะลูกนะว่า นอนนี่เหมือนตายเลยนะ แม่วิตกวิจารกับการนอนของลูกอย่างเดียวเท่านั้น นอกนั้นไม่มีวิตก หน้าที่การงานอะไรไม่ แม่ไม่มีที่ต้องติ แต่เวลานอนนี่เหมือนตายนะลูกนะ ว่าเลยนะ คือที่ว่าเหมือนตายหมายความว่า ถ้าเราจะไปอะไรแต่เช้านี่ บอกแม่แม่ปลุกหน่อยแล้วตอนเช้าจะไปอะไรแต่เช้านี่นอนทอดทุระนั่นแหละพอแม่รับทราบแล้วทอดทุระ นอนตายเลยทีเดียวแม่มาปลุกเองว่าถึงเวลาแม่มาปลุกเองแม่มาสะกิด ปั๊บแล้วปุ๊บลุกไปแต่พี่ชายเขาสั่งแม่เหมือนกันถึงเวลาเขาไปก่อนยังไม่ได้ปลุกว่ากันแต่ลูกคนนี้ตายเขาว่าเลย <laughs> นี่แหละแม่วิตกการนอนของลูกนะ ว่ากัน ก็ทอดทุระแล้วดีก็แม่จะมาปลุกคนนอนเอาตายเขาว่าแม่ไม่รู้ความลึกของเราแล้วแต่เราไม่เคยตอบ จึงไปอย่างนั้นที่เวลาไปนอนนี่ดีดผึ่งผึ่งเลยนะ เหมือนแม่เนื้อตื่นได้พระไม่เคยชิน ตั้งแต่วันไปเข้าร่างบวชเรียนหนังสือก็แบบเดียวกัน ออกปฏิบัติกรรมฐานก็แบบเดียวกันถึง18 พรรษา พลิกใหม่เปลี่ยน การหลับนอนใหม่ คือนอนมันไม่รู้สึกตัวแล้วพอตื่นแล้วดีดผึ่งเลยทันทีเลย ดีดผึ่งถึง18 พรรษา ที่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อยไปหมดแล้ว แล้วทีนี้ก็จะนอนให้ เป็นระเบียบเรียบร้อย พอตื่นนอนแล้วรู้มองดูทิศทางรู้อะไรแล้วค่อยลุกธรรมดาธรรมดานี่ถ้าว่าพูดถึงลบข้าศึกก็ลบแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วกิเลสขาดสะบั้นไปหมดแล้ว ที่นี่จะนอนให้เป็นธรรมดาถึงอย่างนั้น มันยังดีดผึ่งผึ่งเลยนะมันเคย การฝึกตัวฝึกอย่างนั้น เราไม่ได้เหมือนใครทั้งหลายนะเป็นจริงๆไม่ใช่คุยเป็นอย่างนั้น ว่าอะไรเป็นอะไรเลยทีเดียว เจ้าของค้านเจ้าของไม่ได้ถ้าเราเลยเหตุผลลงจุดนี้แล้วต้องปฏิบัติตามนี้แต่เป็นอย่างนั้น ที่8 พรรษาฝึกหัดการนอนไวคือว่านอนแบบแม่เรือตื่นได้พลาดดีดผึ่งผึ่งเลย จากนั้นมาก็18 พรรษาฝึกหัดไปนอน ทีนี้เวลามันฝึกหัดได้แล้วคราวนี้ไม่มีใครสู้ในโลกนี้ นอนพลิกทางนี้แล้วพลิกทางนั้น มันไม่รู้เข้าใจไหมนี่คือฝึกได้แล้วเข้าใจไหมฝึกเรียบร้อยแล้วแต่ก่อนดีดผึ่ง ทุกวันนี้ไม่พลิกทางนั้นแล้วพลิกทางนี้อยู่ เนี่ยมันอยู่กับการฝึกนะ การฝึกสำคัญมากฝึกยังไงเป็นอย่างนั้น จากตื่นนอนเนี่ย มันเป็นนิสัย พอรู้สึกนี่มันจะผึ่งทันทีเลยนะ18 ปี ถึงเรียกพลิกเปลี่ยนการหลับนอนไปตื่นนอน แล้วถึงอย่างนั้นมันก็ยังดีดเข้ามาเลย แล้วก็ฝึกได้ที่ได้ฝึกได้แล้วก็พลิกทางนั้นแล้วก็พลิกทางนี้สบายเดี๋ยวนี้เรียกว่าฝึกได้แล้ว เป็นอย่างนั้นแหละ คือนิสัยเนี่ยมันเป็น มันจริงทุกอย่างได้เลยไม่ได้เหมือนใคร ว่าอะไรเป็นอะไรว่าอะไรเป็นอะไรเลย เจ้าของเองค้านเจ้าของว่าถ้าลงเหตุผลลงอย่างนี้แล้วต้องปฏิบัติตามนั้น เจ้าของเองแก้ไขไม่ได้ถ้าเหตุผลไม่เหลืออันนั้นแก้ไม่ได้เจ้าของต้องยอมปฏิบัติตามนั้น นี่การปฏิบัติต่อเรื่องเป็นอย่างนั้นเรื่อยมาแล้ว ใช่เป็นลักษณะ อืดอาดเรื่อยได้เวลาหลับเวลานอนเวลาตื่นไม่มีเรา บอกว่าไม่มีเลย ฝึกขนาดนั้นละที่มีแต่ฝึกเท่านั้นนะ จิตฝึกฝึก นี่โยมแม่ว่าเดี๋ยวการนอนเหมือนตายนะลูกนะยิ่งฝังลึกนะ แต่เราไม่บอกความภายในให้แม่ฟัง คือนั่นเรียกว่าตายใจนอนใจ ทอดธุระถึงเวลาแม่ก็มาปลุกเองทอดธุระเลย จนกระทั่งถึงเวลาแม่มาปลุกค่อยไป ถ้าธรรมดาก็ปล่อยตามเรื่องเลยเราอยากลุกเวลาอะไรก็ลุกแต่เวลาเรามีธุระตอนเช้าจะไปตอนเช้าให้แม่ปลุก ถ้าแม่รับทราบว่า จากเราแล้วเท่านั้นที่เอาตายว่าเลยต้องเลยปลุกทุกครั้ง คือความตายใจ อย่างนั้น ส่วนพี่ชายเขาบอกให้แม่ปลุก แต่ถึงเวลาเขาไปของเขาเอง แต่ไว้ปลุกก็มีแต่เราทุกครั้งว่าก็เพราะทอดธุระเลย คือว่า คือมันปล่อยทุกอย่างแล้ว ที่เราพูดสมัยเราปฏิบัติตัวของเราอยู่นะ อย่างสมัยทุกวันอยู่เข้ากับไม่ได้แล้ว เหมือนคนตาย ทุกวัน เหมือนคนไม่มีราคา การที่จะคิดจะฝึกหัดตัวสองอะไรบทไม่มี เรียกว่าเราทอดธุระหมดแล้ว หลับจับตื่นจับนอนอะไรเพื่ออะไรอยู่ยังไง มันปล่อย ไปหมด อะไรภาระธุระอะไรรู้สึกว่ามันจะปล่อยอย่างลึกลับลึกลับนะปล่อยไปปล่อยไป ไม่มีใครบอกให้เขาปล่อยเลย วันเสาร์นะ วันที่ 5วันเสาร์ ไม่เสียอะไรวันนะ เมื่อฟังที่เราไหลให้ฝึกตัว ฝึกแบบคารวะก็ ฝึกใส่หน้าที่การงานอะไรว่าจะทำอะไรให้ทำอะไร เราแหละนะ ฝึกยังไงมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ จิตใจของเราฝึกได้นะ จิตใจจะฝึกได้ เขาอยากฝึกการหลับการนอนการตื่นใจฝึกใจแล้วใจก็มาฝึกตัวเอง การ มาอยู่หลับนอนอะไร มันก็อยู่กับใจถ้าใจยอมรับเหตุผลแล้วจะปฏิบัติตามนั้นเลยแล้ว ถึงจะว่า18 ปี คือว่า ฝึกแบบ นอนตามธรรมดา ตั้งแต่เข้าวัดจนกระทั่งถึง18 พรรษาการตื่นนอนเป็นแบบเดียวกันตลอดเลยนะ คือเผย พอ18 พรรษาพูดให้กงไปกงมา อะไรมันก็เสร็จก็สิ้นไปหมดแล้วสิ เราจะอยู่ตามอัธยาศัยสบายสบาย การตื่นนอนก็ให้ตื่นธรรมดาธรรมดาถึงอย่างนั้นมันยังดีดขึงขึงนะ มันเคยชินอย่างนั้น เอาไปคารวะก็ว่าการงานหนักนะ พอเวลาเอาจริงๆศาสนาละเอียดมาก ไม่ปฏิบัติตามศาสนา ก็ต้องละเอียดไปตามๆกัน ฝึกให้ได้ตามหลักศาสนา อึดอัดอะไรไม่ได้การหลับการนอนเราไม่เคยอึดอัดไม่เคยมี จนกระทั่งวันนี้ไม่เคยมี เพราะการฝึกอย่างไร ให้พรนะ ให้พรไปแล้วจะ3 โมงแล้ว อิชิเจ้าปฏิเจ้าโตหังที่มีวิสุทธิโต สัพเพปุเรตุสาวกปา จันโทปนะ ระโสยถาเวโสติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโค วินัสโตอาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสมิจัง พุทธาปจายโยสัจจาโรธรรมา วัฏฏะติ อายุวโยสุขังภาลัง
4,000 เจ้าค่ะ ฟังเทศน์ค่ะ สอนจะสร้างจิตนิสัยที่ดีไม่ให้ติดหมอนค่ะ
เอาต้องสร้างที่เอาสร้างที่
4,000 ค่ะ
นี่ก็สอนแบบสร้างมาแล้วสร้างตัวเองมาแล้ว
นั่นแหละครับ สร้างมา 4,000ครับ
จะอย่างนั้นจริงๆแต่เราเป็น
5,000 ยิ่ง ดีใหญ่
คือจิตที่มันเด็ดขาดทุกอย่างว่าอะไรขาดสะบั้นไปเลย ถ้าท่านเจ้าของก็แบบเดียวกันเจ้าของฝืนไม่ได้เลย <laughs> เอาขนาดนั้น ถ้าเหตุผลไม่เหนือกว่าจะแก้ไม่ได้เราตกลงของเราอย่างไรต้องเป็นอย่างนั้นเลยนะ ถ้าเหตุผลเหนือกว่าแก้ได้ ถ้าต่ำกว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้น ไอ้ดีไหม ไปละไปละไปละอะไรนะ
ขออนุญาตครับผมทองคำวันนี้ได้23
ไปละ
บาท 1 สตางค์ครับผม
โอ้ได้เยอะนะพอใจพอใจพอใจ ไปละเรา จบแล้ว